อุบัติเหตุหมู่กลุ่มผู้สูงอายุกลับจากดูลิเกกระบะเสียหลักชนเสาไฟฟ้าเจ็บเก้าดับหนึ่ง ศพ สลดอุบัติเหตุหมู่กลุ่มผู้สูงอายุกลับจากดูลิเก ในจังหวัดนครปฐมรถกระบะเกิดเสียหลักชนเสาไฟฟ้าที่จังหวัดสมุทรสาครได้รับบาดเจ็บเก้าเสียชีวิตหนึ่ง ศพ เมื่อเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยตำรวจเอก ประวิตร กรองสิริ รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนรับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์กระบะชนเสาไฟฟ้าในซอยวิรุณราช บริเวณทางโค้งปากทางเข้าอบต.ท่าไม้หมู่ที่ แปด ต่อท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก และมีผู้เสียชีวิตจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมกับประสานหน่วยกู้ชีพจากโรงพยาบาลกระทุ่มแบนโรงพยาบาลวิชัยเวชอ้อมน้อยโรงพยาบาลมหาชัยสองและเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยมูลนิธิการกุศลสมุทรสาครเข้าให้การช่วยเหลือเร่งด่วน โดยในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะแคปยี่ห้ออีซูซูดีแม็กซ์สีบรอนซ์ทองทะเบียนกรุงเทพมหานครชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางจนกระโปรงหน้ารถยุบพังส่วนผู้บาดเจ็บรวมทั้งหมด เก้า คนเป็นหญิงสูงอายุมีอายุระหว่าง ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ปีจำนวน เจ็ด คนชายคนขับรถ หนึ่ง คนและเด็กชายอายุประมาณ ห้า ขวบอีก หนึ่ง คน โดยผู้บาดเจ็บทั้ง เก้า คนนั้นได้รับบาดเจ็บ จากแรงกระแทกกับแรงเหวี่ยงจนบางคนตกจากท้ายรถกระบะไปนอนอยู่บนพื้นถนน ส่วนใหญ่อยู่ในขั้นปลอดภัยมีอาการทั้งเจ็บแน่นหน้าอกเป็นแผลตามร่างกายขาหักแต่มีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนเจ้าหน้าที่ทำ ซี พี อาร์ ก่อนนำตัวส่งเข้ารับการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลจำแนกเป็นโรงพยาบาลกระทุ่มแบนสี่คนและโรงพยาบาลวิชัยเวชอ้อมน้อยห้าคนขณะที่ผู้เสียชีวิตเป็นหญิงนอนอยู่บริเวณท้ายรถกระบะทราบชื่อต่อมาคือนางอำไพแตงเอี่ยมอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีเป็นชาวตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่ารถยนต์กระบะคันดังกล่าว มีนายชูชาติอายุ หกสิบสาม ปีเป็นคนขับพาผู้บาดเจ็บ และผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นเพื่อนผู้สูงอายุด้วยกันไปดูลิเกที่วัดวังเย็นจังหวัดนครปฐมขากลับก็ได้แวะส่งคนตามทางมาเรื่อยๆมีจุดหมายปลายทางสุดท้ายอยู่แถวแถววัดบางปิ้งตอนอดีอำเภอเมืองสมุทรสาครซึ่งขณะที่กำลังจะไปส่งคนในซอยแถวที่เกิดเหตุนั้นรถเกิดเสียหลักพุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางจนกลายเป็นอุบัติเหตุหมู่ที่น่าสลดใจดังกล่าว ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจภายหลังจากที่ตรวจสอบพร้อมกับเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุแล้ว ได้ให้รถยกนำรถไปเก็บไว้ที่อู่เก็บของกลางเพื่อรอการตรวจสอบพิสูจน์สภาพรถอีกครั้งนอกจากนี้ยังได้จะทำการสอบปากคำคนขับรถกับผู้บาดเจ็บทั้งหมดและตรวจหักล้อวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุที่ชัดเจนของการเกิดอุบัติเหตุต่อไป ส่วนรายชื่อผู้บาดเจ็บนั้นอยู่ระหว่างการรวบรวมรายละเอียดของเจ้าหน้าที่ตำรวจ